ขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปู่นะขอวันมันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คงอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจไม่ดีก็มีโรคร้ายอาวีไม่พอได้
สังเกตดูมือนะครับ สังเกตดูมือนะครับว่าจะเห็นเป็นอะไรนะครับ
ขอวอนท่านเทวดาทุกเรา
หักลงเป็น
ขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาใครลูกฟ้าพ้นกำหนดอดตายลูกที่ลำเท้าไหวให้ถูกหวยคราวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร
8 นะครับ FC เป็น 8 FC ครับเป็น 8นะครับ
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวลูกแน่
วันนี้มี 8 นะครับ 8 แล้วนะครับ FC
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายก่อนถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี
สังเกตดูมือนะครับ
ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง
FC ครับ
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อด
5 กับ 4 นะครับ5กับ 4 มาประกบกันหรือเปล่าครับ FC ครับ
ขอ วันให้บารมีเจ้าปู่
ประกบกันแล้วครับเป็น 9นะครับ FC ครับ
ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตเป็นเหตุที่พาสั่งน้องกัน
5 กับ 4 มาประกบกันแล้วก็เป็น 9นะครับ FC ครับ
สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ครับ5กับ4ประกบกันแล้วนะครับ FC ครับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายก่อนถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตเป็นเหตุที่พาสั่งน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
5 กับ4 มาประกบกันก็เป็น 9นะครับ FC ครับ 3ครับ FC ครับเป็น3นะครับ8ครับตัวนี้3กับ5ประกบกัน8เป็น98นะครับ FC ครับ98นะครับ FC 5กับ4ประกอบกันเป็น9ครับ แล้วก็5กับ3ประกอบกันเป็น8เป็น8998นะครับ FC ครับ
เห็นไว้เลย
อ๋อ
ครับ
เห็นไว้อยู่ทางไป เท่นะเท่ไม่เบานะวางเนี่ย พกปืนจุดเท้าไปด้วย ไปไหนก็พกไปด้วยเพราะว่า มาหาเองก็พกเลย
หืม
อีนางรับเย็บก็พกแล้ว อีนางกองกอยแห้งหลายก็หมู ย่านตายหลายพกหลายก็หมูอีนางกองกอย คือผมคือ มาเขียนเอกก็รักพกเหมือนกัน ยิ้มแล้วรวยก็พก
สาธุสาธุปู
อีนางแตงโมก็รีบพกนะ
จ้าปู่
แต่อีนางร่างน้อยระวังตัวให้ดียังไม่พก
<laughs>
อีนางร่างใหญ่ก็ระวังตัวให้ดี
ตั้งอีปู
ยังไม่พก เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
อืม
ถ้าไม่ปกป้องนะถ้าไม่พกนะเจอถามไประวังนะระวังตัวให้ดี
ใครไม่พกอันตรายนะปู
ใช่ถูกต้อง เพราะว่า ไปไหนก็ต้องพกจุดถามไปจุดถามไป ผู้อื่นอยากจะเขาถือพกแล้ว เขาว่าอยากตายก็แล้วแต่เขาไม่ละ
จ้า
ครับ
เรื่องสมพรว่าอยากพกกันแล้วแต่ คือแพ้แต่ เพราะว่าพ่อบอกไปแล้ว มือนี่เป็นมือฉันวันดีวันที่หนึ่งพ่อ วันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2564แต่ว่าวัน62วัน62อีนางหลับไปว่าให้จังไหน62 62ว่าท่านว่า
อืม
พ.ศ. 2564ไม่ใช่พ.ศ. 2562มัน63โอ้ยว่ารู้อย่างที่หนังเรื่องว่า เพราะว่าครบรอบ องค์ปู่ทีผาขาววันที่9พ.ศ. 2563ครบถ้วน1 ปี โอเคไหมโอเคไหม เพราะว่าพ.ศ. 63มาถึงพ.ศ. 64ก็เลยเป็นครบรอบ จบข่าว
ครบรอบ
1 ปี
มี12 เดือนบ่ปู
ไม่พูดถึง เพราะว่าใครก็รู้
อืม
เริ่มต้น9 วันที่9 ธันวาคม พ.ศ. 2563เริ่มเอาปูที่ขาวขาวเขานั่งหอนั่งห้องแล้วหรือว่า963
963
เอาอีกแล้ว บ่เอาอีกแล้วหรอกเอาโน่น
อืม
ยังว่าหลายเรื่องหลายราวอยู่นานแล้ว เอาปืนยิงปากเลย บอกก็นักเลย มาเติมอยู่ไหนแล้ว ว่าเอาก็จะเอานะ แต่ว่าพ่อไม่เตือนนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ยิ่งขึ้นฟ้ายิ่งลงล่างปู่
มานี่ปืนเขาอันนี้ขึ้นฟ้าก็ไม่ได้ อ้าวดึงมาว่าเราว่าไปทั่วที่ทั่วไหนไม่นี่หัวโปรตีนนะ
ครับ
ปังปังปัง
ครับผม
ยิ่งขึ้นทั้งฟ้าถ้าตัวมาจากเสียงดัง
สาธุสาธุ
ยิ่งใช้ขีดินเด้งใช้หน้าผากหงายตึ้งตายแอนแข็ง
ครับผม
มาจากที่ไหน
ครับ
อันนี้เราเรื่องพ่อฉอดิ
อืม
เราเรื่องพ่อฉอ ปูที่ผักขาวันที่9 พ.ศ. 63
ครับ
ขึ้นหอขึ้นห้องกับมือฉันวันดีหูจักบ่ ขั้นมาบอกว่ารู้นะเนี่ยว่าสั่ง รู้นังต้นว่า ว่ารู้นะเนี่ย ถ้าไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นรู้ไว้ค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่1เดือนที่ครบรอบองค์ปู่ชีพขาววันที่9 ธันวา จำว่าได้จดเอาแต่ตัวมาปึกค่ะ แค่นั้นเองไม่มากเรื่อง เริ่มปวดหัวอีกแล้วกูว่า ขากมาแล้ว นั่นแหละ พ่อเตือนสติชื่อๆแบบ มันถือเรื่องมือเรื่องเว้นของจักวะ
ครับ
เรื่องกองก้อย วันที่9จำไว้ พ่อสอง63มาวัน62อีร่างเราไปเว่าคิดเว่าถึง62 62ให้เป็นปัญหาเรื่องเว้ย ให้พ่อแต่มาตอบคำถามดูว่าเช่า เท่ง
อืม
มึงในวันที่หนึ่งมือฉันวันดี ลูกหลาน ทั่วโลก ถึงได้พบเรื่องมือถึง เพราะว่า เจอจุดทางไป ไม่มีใคร ไม่มีใคร บ่มีใครหรอก ผีรอด
เอาจักมา นับพอเหรียญถึงเหรียญบาทไปหาซื้อเลย พักงานบาท
ห่อถุงแล้วปู
แล้วได้ถือเฮ็ดมา บาทนี้แล้วเขาถือได้กองก้นห้องเอออีพอมา อีพอมา ได้เต้นแพ้แม่นะอ๋อเรื่องขาโต นางรำ ไอ้นางกอย
จ้า
มือแรง
จ้า
อย่าลืมนะ
จัดไปปู
มีค่าตัวให้หางเครื่องด้วย
ค่ะ
คนละ63 บาท
คนละ63 บาท
เขาจักว่าอีนางนางไงคนละ63อีนางนางร้อย ว่ามีจักไหม ในกระเป๋าไม่มีใครมีทักคองเราอีกพ่อ
หามันก่อนปูไปง่าย
ข้างหลังคือว่าจะเอาท้องขา นั่งล่ะ เตือนต่อมาไกลมาเลย แม่ใจอีนั่งหลานยังบ่ขาดฝันนะ
ครับ FC ครับ นี่คือ ตัวเลขที่ปู่ตาเพิ่นสรุปมื้อนี้นะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้เว้าถึง19ครับแต่ว่ามื้อวานนี้ยามมื้อแลงเพิ่นเว้าถึง19อยู่พ่อไสวก็บ่ได้ลงไว้ให้มื้อนี้ก็เลยมาถือโอกาส ลง19นำนะครับเด้อ FC ครับ ลง19นำนะครับเนาะเพราะว่า มันเป็นสะกิดใจอยู่ของพ่อไสว ก็19 38นี่เพิ่นสิเว้ามาตั้งแต่แรกๆครับบ่เคยถิ่มจักเที่ย กับมื้อนี้ผัดบ่มาเว้านะครับเนาะมื้อสุดท้ายบ่เว้าโค้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะครับ FC ครับ พ่อไสวก็เลย อยากฝากให้กับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะส่วนตัวใหม่คือ963 963นี่เป็นเพิ่นบอกว่าครบรอบวัน ของปู่ชีปะขาวนะครับวันที่9พ.ศ. 2563นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้ค่าตัวของ นางรำคนละ63 บาท ส่วน38นี่ครับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับบ่เคยถิ่มจากเทียตั้งแต่ มือแรกจนฮอดมือนี้นะครับเนาะ จุด38ของปู่นะครับเนาะอัน19นี่คือเพิ่นว่า เพิ่นก็เว้ามาเรื่อยๆเว้าเป้ยหน้าเป้ยหลังมาเรื่อยนะครับเนาะเพิ่นว่ายิ่ง มาเฮงแล้วก็สิเป้ยมา แสลบมาถึกสบายหน่อยนกเขาขันนะครับเนาะสบายหน่อยลอยลม ก็เลยต้องลงให้ ก็มันก็เป็นสะกิดใจมาเรื่อยๆอันนี้เป็นของปู่นะครับเด้อ ปู่เพิ่นให้มาแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่เว้าถึง พ่อไสวก็เลยมาใส่เข้าไปนะครับเนาะเพื่อกลับให้ FC พร้อม เพื่อเตือนสติอีกทีนึงว่าอย่าลืมนะครับเด้อ 98 9นั่นเพิ่นก็บ่ถึงนะครับเด้อมื้อนี้ FC เป็นเลขที่ของหอปู่ชีปะขาวก็อย่าลืมครับ98นะครับเนาะหยิบจับไปอย่างละใบ2ใบ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย ขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ สำหรับเช้านี้อยู่ที่หอปู่ชีปะขาวนะครับ FC ครับ เอาบาทนี้ค่ะขอ ให้ FC ของพ่อไสวทุกรวย ทุกคนจงรวยจงรวยนะครับเนาะ ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดียามงามครับ